โอ้ មនុស្សច្រើនមែនហើយเนาะ ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ มาดูบรรยากาศครับ ก่อนลงครับ คนเยอะมากเลยครับนี่ รอดูตอนหว่านครับ จะมีปลาไหม ตามาจากไหนนี่
มาแต่ละหานทรายครับ
โอ้ เอาถัง
รถแต่ว่ารถน้ำแข็งก็สิมา เขาลงมาให้บ่
โอ้ ครับ ดูบรรยากาศก่อนลงครับนี่ โอ้ คนเยอะมากเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีลุงก่อน สวัสดีลุงก่อน สวัสดีลุงก่อน
โอ้ อบต. สายหืนก็มา
ว่านี้
โอ้ โอ้ คุยพระ เฮ้ย ด่าอันนั้นวะ
ด่าโอ้ย สอ สอ โอ้ย หน้าตาออกจะดี กินเหล้าขาวอ่ะ
ไอ้คนเยอะมากเลย
มันไม่มีจะแกเลยเหรอ
มันไม่มี ก็ยังไม่เห็นสักตัวเลย ตอนนี้ยังไม่เห็นจะแกสักตัวเลย มีแต่คนล้วน
ๆ เอ๊ะ โมโรรา นี่มึงจะรอดเหรอวะ
โอ้ คนเยอะมากเลยปีนี้ หน่อย ฮะ มันสนายเดินไทย อันนี้เองเป็นเอง เมียนสนายกี่เต้นี่ โอ้ เซียนแหเยอะมากเลยครับนี่ ดูแพครับ เอ๊ะ 2 โมงก็จบอ่ะนะนี่
มันดักลวกไปก่อนเดิม
มันดักลวกไปก่อนเดิม
โอ้ย
เขายังไม่ได้ซื้อบัตรเลยนี่
นี่นะ
เออ
โอ้ เจ้า ก็มันโมตะปีก็เดิมเลย โอ้ย ติงบัตรตะปีโจลโมเนาะ
เก๋โจลโมมันเหย่เจ๊โมตะปีเนาะ
เอ้ย ตะมุนเอากรอมรถทำบาตี
เอ้ย ตะมุนตะมันเต้นนะ ตะโม
ดูภาพบรรยากาศนะครับ
ตัดเชือกออกเนาะนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ยังไม่มีที่ลงนะครับ หลังจากที่
โอ้ มาจากไหนครับนี่ โอ้ มาไกลครับนี่
แทนได้เลยนะครับ
โอ้ เซียนแหครับ มาไกลครับ
นะครับผม ท่านเข้าไปวาง
ครับ
ได้เลยเนาะนะครับ แต่ว่าดูไปแล้วนะครับ พี่น้องเซียนแหของเรานะครับ มาก็น่าจะได้ที่ลงกันครบทุกคนแล้วแหละนะครับ เดี๋ยว
ดูภาพบรรยากาศครับ ก่อนลงครับนี่
ใจเย็นๆ นะครับ กินข้าว
โอ้ เซียนแหเยอะมากเลยครับ
จะรีบไปไหนนะครับ
เฉพาะนี่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับนี่ ไม่รวมฝั่งนู้นด้วย
กาแฟนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกาแฟร้อนนะครับ
เจ้าของโลตัสยังไม่ไปทำงานเลยครับ
กาแฟไฟนะครับ
โอ้โห โอ้โห หนีงานครับ
อย่าหนักนะครับผม อย่าหนักเรื่องกาแฟไฟนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ดื่มนะครับ กาแฟไฟผมไม่เคยดื่มนะครับผมใช้แต่น้ำยาล้างหัวเทปนะครับ
คนเยอะมากเลยครับ
ตอนนี้นะครับ น้ำยาล้างหัวเทปมาแล้วนะครับ เทปดีนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวพี่น้องเซียนแหของเรานะครับ ใจเย็นๆ เนาะนะครับ
จับไตรบานเลย
นะครับ กำหนดการอยู่ที่ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกานะครับผม
อะไร
ตอนนี้
ดูสัตว์หนูนะ
ก็เวลาเท่าไหร่แล้วนะ
โอ้ แน่นอนนะ
ขณะนี้เวลานะครับ
คาดว่าจะได้กิโลนี่
20 นาทีนะครับผม เหลืออีกชั่วโมงกว่าๆ นะครับ ใจเย็นๆ นะครับ
นี่
กินน้ำกินท่ากันเสร็จแล้วก็
<laughs>
โดยเฉพาะตาต้อม
โอ้ เซียนแหพี่น้องมาไกลครับนี่ โอ้
2 โมงเช้า
เออ
ได้ยิน
โอ้ เยอะมากเลยครับนี่ อ้าว มาเขาด้วยบ่ โอ้ สวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวทางคณะกรรมการนะครับผม ทางคุณพ่อ
นะ แต่แหครับ ลอตเตอรี่ก็มาครับนี่ โอ้โห ใครจะเสี่ยงโชคครับ ไม่ต้องเสี่ยงปลานะครับนี่ โอ้ รางวัลที่ 1 โอ้ อายา แจ๋วเลย แหม
พี่น้องเซียนแหที่ยืนฝั่งก่อนนะครับ พี่น้องเซียนแหที่ยืนฝั่งก่อนนะครับ กรุณาให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการด้วยการขายบัตรยืนฝั่ง
โอ้โห ดูครับ
100 บาท บัตรที่เราใช้นะครับ บัตรที่เราใช้ก็คือหมวกนะครับ หมวกเหมือนหมวกอาบน้ำเป็นสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพูนั่นหมาย
เอามาเสี่ยงโชคกันก่อน แหม ธรรมดา เออ ทีมงานหนองน้ำขุนไม่ธรรมดา
ยังไม่ได้หว่านหมด 300 เลย
โอ้ ยังไม่ได้หว่านหมด 300 เลย เออ อ่ะ เสี่ยงเอา เสี่ยงเอา เผื่อจะมีโชคมีลาภ
ปฏิบัติภารกิจให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ให้มีความโล่ง มีความโปร่ง
โอ้ 9889 มา
นะ กี่ติง กี่ติง เลขได้กี่บานทีเนี้ย
63 ชนะมาคะแนน
63 นี่ นี่
ตีเวีย
ทีนี้ 63
63 คะแนน
เออ
เออ
นี่ นี่กี่ติงเลยนี่
ชนะ 63 คะแนน
นี่ 5 ตะน้ำ
เออ โว้ ตานี่
263 เอ้ยเนาะ 263 นะ เวียน 463
เนาะ
นะครับ เพราะว่าหน้าที่
ครับ โอ้ เซียนแหหนาตาเลยครับนี่
บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ
ดูครับนี่ อันนี้เซียนเชฟครับ ไข่เล็กกระดอสั้น ดูหน้าเขา ไปมาหลายที่แล้ว แต่ว่าไม่โดนใครเลย ช่วยเหลือตัวเองไปก่อน โอ้ เซียนแหเยอะขนาดเลยครับนี่ ใกล้จะได้เวลาแล้วครับนี่ เริ่มทำการเก็บบัตรแล้วครับ
ราคา 300 บาท
เซียนแหก็เริ่มลงสระแล้วครับนี่
อันนี้วัตถุประสงค์เพื่อหางบประมาณสมทบทุนในการก่อสร้างพระอุโบสถใต้น้ำ เอ้ย ในน้ำ ไม่ใช่ใต้น้ำนะครับ อันนี้ก็ขอเชิญทุกท่านได้ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันที่ 30 เมษายน 67
ฝั่งใช่ไหมนี่
อ๋อ เฮเจสัน
โอ้ บาปเซ็กเดียมบาปรับเนาะ
มาแหกหมู
โอ้ แหกหมู โอ้ นะ ได้ เอา ตะกด ตะกด หมอย มุนจอ มุนจอ ไม่หวานแหววเทสีม่วงอ่ะ
หวานแหวว หวานแหวว สีทองหวานแหวว เอา ฟ้าสดใสค่ะ
โอ้ ฟ้าสดใส โอ้ ดูใสแล้วหวานแหววเลย ริมฝั่ง
ตอนนี้
สีฟ้าฝั่งลึก อ๋อ สีชมพูฝั่งตื้น ไอ้ยะ หวานแล้ว
นะครับ ไม่ต้องขายบัตรเลย
ฝั่ง 100 ฝั่งลึกครับ 200
เพื่อความสบายใจของท่าน เพื่อความสบายใจของคณะกรรมการ
ไม่มาแล้วครับ มันนี่
น้ำแข็งซ้าย ซ้ายหน่อย น้ำแข็งหน่อย
ก็จะเป็นสัญลักษณ์ก็คือหมวกนะครับ หมวกสีฟ้า
เดี๋ยวนี่ให้เขาติดต่อให้รถน้ำแข็ง โอ้ ยังไม่มา เดี๋ยวก็มาครับ นั่นแหละ
เขาใส่แล้วก็อย่าเพิ่งลง
โอ้ มีลูกเดียวไม่มี เดี๋ยวจะหาให้
<laughs> นี่เอาเจ้าหน้าที่ไปก่อนเนี่ย เดินเก็บตังค์เนี่ย
ช่วยๆ กันนะคะ
อายา
เรียบร้อยแล้วนะครับ รับการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
โอ้
นะครับ แล้วก็ให้คณะกรรมการหมู่บ้านของเรานั้นได้ขายบัตร
โอ้ โอ้ ตัวนู้นบังจะน้ำนั่น โอ้
บาท หรือว่า
บังจะน้ำนะ
อันนี้รายการแก
ไม่ เสื้อสีฟ้าน่ะ เก็บสองดอกเลยนะ
แกงกรรมการ
แหอยู่ห้าอันคนเดียวน่ะ
ช่วงนี้เปิดโอกาสให้ท่าน
ดูภาพบรรยากาศครับ เซียนแหเริ่มลงแล้ว
พูดคุยกับชาวบ้านได้ดีมาก นะครับ สวัสดีครับ
ใกล้แล้วครับ บรรยากาศเริ่มใกล้แล้วครับ
โต๊ะคณะกรรมการ
ใกล้จะได้ลงแล้วครับนี่ เซียนแหเซียนอะไรก็ลงน้ำหมดแล้วครับนี่
ที่เดินไปอาจจะไม่ ท่านไม่ได้ไปทำธุระ แต่ว่าก็เลยกรรมการเดินผ่านไป แต่ว่าตอนนี้ก็มาเยอะนะครับ ที่กองอำนวยการมาซื้อบัตรข้างหรือว่าบัตรแพก็มีจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ทางเซียนแหหรือว่าท่านที่มาได้รับทราบนะครับ
นี่นะ
อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ต่อไปครับ